เขมรน้ำตาตกในหลังข้าวไทยกินรวบ จีนสั่งด่วนล็อตแรก หนึ่งแสนตัน ส่วนข้าวเขมรร่วงโรย เน่าล้นโกดัง หลังไทยปิดด่านไม่มีใครเอา ราคาตก แจกฟรียังคิดหนัก โดยก็เรียกได้ว่าชาวนามีเฮ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นความจริงที่เจ็บปวดของเพื่อนบ้านจอมเคลม เพราะในขณะที่ประเทศไทยของเรากำลังเนื้อหอมฟุ้ง จีนแห่มาขอซื้อข้าวล็อตใหญ่ ชนิดที่ว่าผลิตแทบไม่ทัน เรือขนส่งสินค้าวิ่งกันให้วุ่น แต่พอมองข้ามรั้วไปดูฝั่งเขมร อ้าว สภาพดูไม่ได้จริงๆ เพราะตอนนี้ข้าวเขมรแทบล้นโกดัง ราคาตกต่ำชนิดที่ว่าผูกกว่าดิน ชาวนาทำนาแทบตาย ขายข้าวได้กิโลละห้าบาท แต่พอจะหนีตายเข้าไทยก็ไม่ได้อีก เพราะปิดด่านแล้วจ้า โดยสำหรับไทยนะครับก็ต้องบอกว่ากำลังไปได้สวยหลังจีนซื้อข้าวล็อตใหญ่ เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสิงหศักดิ์พวงเกียรติแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ กล่าวถึงกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เตรียมพบนายหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ เพื่อเตรียมลงนามข้อตกลง จ่ายข้าว ห้าแสน ตันให้กับจีนว่า ตามแผนการเราจะจัดการประชุมกรอบความร่วมมือแม่โขง ล้านช้างอย่างเป็นทางการ โดยมีกำหนดการจะเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู แต่ขณะนี้เรากำลังทำงานในเรื่องรายละเอียดอยู่ เมื่อถามว่านอกจากการลงนาม เอ็ม โอ ยู เรื่องข้าวแล้ว จะมีการหารือเรื่องใดกับจีนอีกบ้าง นายสิงหศักดิ์กล่าวว่าเป็นเรื่องความร่วมมือและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั่วไป แต่เรื่องข้าวเป็นเรื่องหลัก ซึ่งจะมีการประชุมในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ส่วนจะมีการหารือเรื่องอื่นอีกหรือไม่นั้น ขณะนี้กำลังคุยกันอยู่ ขณะที่สื่อออนไลน์กัมพูชาได้นำเสนอข่าวราคาข้าวตกต่ำ ข้าว ห้า กิโลกรัม ซื้อเบียร์ได้แค่หนึ่งกระป๋อง จากราคาขายข้าว สี่ร้อยถึงหกร้อย เรียวต่อกิโลกรัม หรือ สามจุดสองห้า ถึง สี่จุดแปดห้า บาทต่อกิโลกรัม เหตุผลที่ทำให้ข้าวกัมพูชาราคาตกต่ำเพราะเกษตรกรที่เช่าที่ดินทำกินกำลังเผชิญกับการขาดทุนอย่างหนักถึง ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านเรียวต่อเฮกตาร์ หรือ หกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวกำลังพิจารณาเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อหางานทำและสร้างความมั่นคงด้านรายได้ เกษตรกรในจังหวัดกำปงธมและบันไทยมีชัย ให้สัมภาษณ์สื่อว่าข้าวตามฤดูกาลปกติให้ผลผลิต ห้าถึงแปด ตันต่อเฮกตาร์ หรือ แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ขณะที่ข้าวนาปรังให้ผลผลิตข้าวคุณภาพสูงกว่า แต่ให้ผลผลิตข้าวเพียง สองถึงสาม ตันต่อเฮกตาร์ หรือ สามร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ อย่างไรก็ตาม ข้าวนาปรังมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ทำให้กำไรไม่มีความแน่นอน ขึ้นอยู่กับความผันผวนของตลาดอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรที่เช่าที่ดินทำกิน ต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ส่งผลต่อรายได้และมีความเสี่ยงต่อความอยู่รอดในระยะยาว ราคาข้าวที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่องกำลังสร้างความตึงเครียดทางการเงินให้กับเกษตรกรรายย่อยจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ไม่สามารถรับภาระต้นทุนการเพาะปลูกที่สูงได้ ทำให้เกษตรกรต้องแสดงความกังวลเกี่ยวกับภาคการเกษตรของกัมพูชาที่กำลังเปราะบางผ่านโซเชียลมีเดีย โดยเกษตรกรเขมรตอนนี้ไม่ได้เรียกว่าทำนาครับ เรียกว่าเอาเงินมาเผาเล่น มาดูค่าใช้จ่ายที่ชาวนาเขมรต้องแบกรับกันครับ ค่าเช่าที่นาปาเข้าไป หนึ่ง ล้านเรียว หรือประมาณ แปดพัน บาทต่อฤดูกาล ค่าปุ๋ยกระสอบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ต้องใช้ ห้า กระสอบต่อเฮกตาร์ ค่าแรงเกี่ยวข้าว โดนไปอีก สามพันสองร้อย บาท ค่ายาฆ่าแมลงอีก หนึ่งพันหกร้อย บาท ยังไม่หมด ใครทำนาปรังช่วงหน้าแล้ง ต้องเจอกับค่าน้ำและค่าน้ำมันเบนซิน สูบน้ำอีกเกือบ สองพัน บาท ลงทุนไปขนาดนี้ แต่ผลผลิตที่ได้กลับสวนทาง ข้าวนาปรังให้ผลผลิตแค่ สองถึงสาม ตันต่อเฮกตาร์ ขายข้าว ห้า ตัน ได้เงินกลับมาแค่ สองหมื่นสามพันสองร้อย บาท บวกลบคูณหารแล้ว สรุปก็คือเจ๊งครับ ขาดทุนยับเยิน ไร่ละ หกร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท ยิ่งทำยิ่งจน ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ ข้าวเน่าคาลานตากเพราะขายไม่คุ้มทุน ชาวนาเขมรตอนนี้ออกมาโพสต์ระบายความคับแค้นใจเต็มโซเชียล บอกว่าภาคการเกษตรบ้านเขากำลังเปราะบางและล่มสลาย นี่แหละครับ ผลการเอาแต่เคลมวัฒนธรรม แต่ปากท้องประชาชนไม่ดูแล
กลับมาที่ฝั่งไทย เราไม่ได้แค่ขายได้ แต่เรากำลังแข่งกับเวลา แหล่งข่าวจากกระทรวงพาณิชย์ระบุว่า เราต้องเร่งส่งมอบข้าว หนึ่งแสนตันแรกนี้ ให้ทันก่อนหยุดยาวปีใหม่ นี่คือความท้าทายของระบบโลจิสติกไทย เพราะเรื่องขนส่งสินค้ามีความต้องการสูงมาก โดยล่าสุดครับต่อจากการที่จีนเตรียมซื้อข้าวไทย ห้าแสนตัน ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าว่า จีนซื้อข้าวไทยล็อตแรก หนึ่งแสนตัน พาณิชย์รีบดึงผู้ส่งออกเร่งส่งมอบก่อนหยุดปีใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ผลการเจรจาระบบทางไกลของกรมการค้าต่างประเทศ กับหน่วยงานรัฐวิสาหกิจของจีน ซี โอ เอฟ ซี โอ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับการซื้อข้าวไทยปริมาณ ห้าแสนตัน เบื้องต้นเพื่อการส่งมอบข้าวไทยไปประเทศจีนได้เสร็จภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และผู้บริโภคจีนได้ซื้อทันปีใหม่และตรุษจีน จึงกำหนดเจรจาซื้อข้าวไทยล็อตแรกก่อนจำนวน หนึ่งแสนตัน จากนี้จะลงในรายละเอียดตั้งแต่ชนิดข้าว ราคาและระยะเวลาส่งมอบ สำหรับส่วนที่เหลือจะเจรจากำหนดราคาและการส่งมอบให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สาเหตุที่ต้องเร่งดำเนินการเจรจา เพื่อให้เกิดการส่งมอบไปจีนได้ทันระยะเวลา สี่ เดือนของรัฐบาลอนุทิน ที่กำหนดเวลาการทำงานก่อนยุบสภา แหล่งข่าวจากกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าล็อตแรกเริ่มที่ หนึ่งแสนตัน เพื่อให้การส่งมอบทำได้ทันที ซึ่งราคาและการส่งมอบข้าวไปจีน ต้องหารือและได้รับความร่วมมือจากสมาคมผู้ส่งออก โดยต้องคำนึงถึงช่วงที่เหลือปีนี้ มีวันหยุดแยะจะติดปัญหาเรื่องเรือขนส่งสินค้าที่มีความต้องการสูงก่อนหยุดปีใหม่ต่อเนื่องหลายวัน และผู้ส่งออกต้องเร่งเรื่องปรับปรุงและการส่งมอบข้าวที่ต้องใช้เวลา หากปริมาณล็อตแรกในเวลาไม่ถึง สอง เดือนมีจำนวนมากเกินไป อาจกลายเป็นไทยเสียหายจากไม่อาจส่งมอบได้ตามสัญญา ก็จะมีปัญหาการถูกปรับได้ จะมีการคุยกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวในต้นสัปดาห์ และหลังจากมีข่าวเจรจาขายข้าวให้จีน ห้าแสนตัน มีผลต่อราคาข้าวสูงขึ้น อย่างราคาส่งออกข้าวเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์เพียง สอง วันที่ผ่านมา เพิ่มแล้วรวม สิบ เหรียญสหรัฐต่อตัน มาอยู่เกิน สามร้อยสามสิบ เหรียญสหรัฐต่อตันแล้ว และจากการหารือกับผู้ส่งออก มีแนวโน้มว่าการส่งออกข้าวจะดีขึ้นต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีโอกาสจะส่งออกได้เกิน เจ็ดจุดห้า ถึง แปด ล้านตัน
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า